เธอเห็นในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น เธอได้ยินในสิ่งที่เธอไม่เคยได้ยิน แต่ตอนนี้คุณกำลังจะได้ยินทั้งหมดเช่นกัน แล้วคุณล่ะ เคยเจอประสบการณ์หลอนๆ เหมือนมิลินหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ ฝึกงานปี 3 มิลินเลือกทีมข่าวสารคดี เพราะว่าจะได้เห็นชีวิตในมุมที่ลึกซึ้ง และมีความหมาย แต่ไม่มีใครบอกมิลินว่ามีเรื่องที่ลึกที่สุดในชีวิต จะเป็นเรื่องที่มองไม่เห็นด้วยตากำลังรอมิลินอยู่บนดอยสูง ณ ดอยแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่ ทางขึ้นสูงชันและขรุขระจนทำให้รถตู้เล็กๆที่พาทุกคนสะเทือนไปทั้งคัน หัวหน้าทีมของมิลินคือพี่แพร หญิงสาวที่จริงจังกับงานข่าวทุกชิ้น สายตาเธอคมเหมือนจะอ่านความคิดคนอื่นได้ พี่วุฒิช่างภาพประจำทีม เป็นคนชอบพูดเล่น แม้แต่ในเวลาที่สถานการณ์ตึงเครียด ส่วนดาวเพื่อนสนิทจากมหาลัย ดาวสมัครเข้าโครงการนี้พร้อมกับมิลิน เสียงของดาวพูดขึ้นด้วยเสียงที่สดใส แต่แฝงความตื่นเต้น ลินดูสิ หมอกหนาแบบนี้ ถ้าเจอเสียงฝีเท้าในป่า จะหนีขึ้นรถหรือจะถ่ายคลิปผี เสียงแพรพูดขึ้นแบบจริงจัง ดาวอย่าพูดที่แบบนี้สิ ที่นี่ไม่ควรพูดถึง โดยไม่จำเป็น เรื่องที่คนในหมู่บ้านยังไม่กล้าเอ่ยชื่อ เสียงพี่วุฒิหัวเราะเบาๆ เฮ้ออ้าวนี่ตกลงเรามาถ่ายข่าวหรือรายการล่าท้าผีกันแน่เนี่ย เสียงหัวเราะเบาๆของพี่วุฒิไม่สามารถกลบความรู้สึก วูบวาบในใจมิลินได้ โดยเฉพาะเมื่อพี่แพรพูดถึงเรื่องที่ไม่ควรเอ่ยถึง มิลินไม่เคยรู้ว่ามันคืออะไร แต่มิลินเริ่มรู้สึกว่าบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเธออยู่ เมื่อพวกเธอมาถึงที่พักในช่วงเย็น เป็นบ้านไม้สองชั้น อายุกว่า100 ปี ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงติดชายป่า บ้านนี้เป็นของยายแสง หญิงชราที่พูดน้อยและมีสายตาที่ลึกซึ้งเกินบรรยาย ดาวพูดเบาๆ ลิน บ้านนี้มันดูเหมือนจะมีความทรงจำอยู่เต็มไปหมดเลย ตัดมาคืนนั้น มิลินหลับไม่สนิททั้งที่เหนื่อยจากการเดินทาง กลางดึกเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นบนพื้นไม้หน้าห้อง เสียงนั้นชัดเจนจนมิลินลุกขึ้นไปดู ตามมาด้วย ดาว เสียงพื้นไม้ลั่นเบาๆ มิลินเปิดประตูออกช้าๆ ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่ที่ปลายระเบียงมีเงาลางๆบางๆ วูบวาบผ่านไปอย่างรวดเร็ว มิลินมองตามอย่างตื่นตระหนก มันเป็นเงาผู้หญิงที่ดูเหมือนจะหันกลับมามองมิลิน ดาวตกใจเบาๆ เมื่อกี้เธอเห็นใช่ไหม มิลิน ฉันก็ฝันไปแป๊บหนึ่งนะ ว่าผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงระเบียงเหมือนกัน หัวใจมิลินเต้นแรง ความรู้สึกไม่ปกติ เริ่มเข้ามาแทนที่ความตื่นเต้นจากการฝึกงาน เช้าวันใหม่ พวกมิลินออกถ่ายทำในหมู่บ้าน เด็กๆยิ้มแย้มต้อนรับกล้อง แต่เมื่อพี่แพรถาม ถึงต้นเสี้ยวเดือน ทุกคนกลับเงียบกริบ เสียงเด็กชายตัวน้อยบอกว่า อย่าไปแถวนั้นตอนเย็น ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ เขายังรอ พี่แพรถามแบบสงสัย หนูหมายถึงใคร ผู้หญิงในชุดแดง เขาว่าหมอกพาไป มิลินหันไปมองดาว เธอพยายามยิ้มกบเกลื่อน แต่สายตาเธอบอกว่ารู้สึกไม่ดีเหมือนกัน ในค่ำคืนของวันนั้น ทุกคนนั่งฟังยายคำ หญิงชราที่อยู่ในเหตุการณ์ เมื่อหลายสิบปีก่อนน้ำเสียงของเธอสั่นไหว ดวงตาแดงก่ำราวกับเพิ่งร้องไห้ ยายคำพูดว่า สาวเมืองคนนั้นมาหาแฟนที่หมู่บ้าน เขาหายไปในคืนจันทร์เต็มดวง เธอวิ่งร้องไห้ไปที่ต้นเสี้ยวเดือน แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย คำพูดของยายคำฝังลึกในใจของมิลิน ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงทั้งหมอกและเสียงฝีเท้า และผู้หญิงในชุดแดงที่เด็กชายพูดถึง เสียงหญิงสะอื้นเบาๆ เสียงลมเย็นแผ่วเบา เสียงหญิงปริศนา ช่วยฉันให้หลุดไปที มิลินสะดุ้งตื่นขึ้นมา เหงื่อท่วมตัวประตูห้องแง้มอยู่ ทั้งที่มิลินแน่ใจว่าล็อกมันไว้แน่นหนา กลิ่นดอกไม้แปลกๆ รอยเท้ามาจากระเบียง กลิ่นที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน ดาวกระซิบเบาๆ เมื่อกี้ฉันฝันเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามากระซิบที่หูว่าอย่าทิ้งเธอ มิลินเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญเช้าวันใหม่ วุฒตะโกนเสียงตกใจ ลินมาดูนี่ คลิปเมื่อวานตอนที่เธอเดินข้ามสะพานไม้ มีเงาคนเดินตามหลังเธอ แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยนะ เสียงฟุตเทจดังขึ้น ยังอยู่ อย่าลืมฉัน มิลินมองภาพนั้นซ้ำไปซ้ำมา จนขนลุกเกลียวไปทั้งตัว เงานั้นดูเหมือนกำลังมองกล้องและยิ้มเศร้าๆ มิลินตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าตามคำบอกของยายคำใต้ต้นเสี้ยวเดือนใหญ่ มิลินพบกระท่อมไม้ร้างที่มีเพียงกล่องไม้เก่าและจดหมายฉบับหนึ่ง มิลินอ่านจดหมายนั้น ฉันรักเขา แต่เขาทำให้ฉันเป็นนักโทษ ความรักไม่ควรเป็นคุก ฉันจะรอวันที่หมอกมา เขาจะกลับมา แม้ต้องรอไปจนวันตาย ข้อความนั้นเหมือนปลุกบางอย่างในใจมิลิน มิลินเริ่มสงสัยว่าเรื่องราวนี้อาจเกี่ยวข้องกับใครสักคนในทีม หรือแม้แต่ตัวของมิลินเอง เสียงปริศนาดังขึ้น เธอคือฉันในอดีต ฉันเลือกเธอ เพื่อพูดความจริงครั้งสุดท้าย ในฝันนั้นหญิงสาวในชุดแดงปรากฏตัวต่อหน้ามิลิน เธอร้องไห้ก่อนจะกลายเป็นหมอกและสลายไป ในช่วงวินาทีนั้น มิลินได้ยินเสียงหัวใจเธอเต้นเหมือนเสียงของตัวเอง มิลินฟื้นที่ศาลาวัดกลางหมู่บ้าน หลวงพ่อท่านกล่าวว่า เมื่อคืนอาตมานั่งสมาธิอยู่นาน แล้วเห็นหนูเดินมาที่ศาลา แล้วก็มานอนที่นี่ มันเกิดอะไรขึ้น แต่หนูจำได้ว่าหนูอยู่ใต้ต้นเสี้ยวเดือนนะคะ กับหญิงในชุดแดง และนี่ไงคะสมุดบันทึกของเธอ หลวงพ่อถึงกับมองหน้า แต่ก็ไม่เอ่ยอะไรออกไป เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไป แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ กับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ค่ะ